สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนจากช่องสมพรค่ะ วันนี้สมพรก็มีคลิปดีๆ อีกหนึ่งคลิปมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ และเป็นวันสำคัญวันสำคัญอีกหนึ่งวันของโลกเลยค่ะ นั่นก็คือวันทะเลโลก ทุกวันที่ 8 มิถุนายนของทุกปีค่ะ พูดถึงทะเลไทย หลายคนอาจจะนึกถึงหน้าร้อน แล้วลงไปเล่นน้ำทะเลแบบชิลๆ หรือไม่ก็ก่อปราสาททรายริมชายหาด เพราะพูดถึงทะเลก็พลอยให้นึกถึงน้ำทะเลสีฟ้าคราม ชายหาด และสายลมแสงแดด ซึ่งเหมาะกับการพักผ่อนหน้าร้อนเป็นอย่างมาก แต่ปัจจุบันทะเลหลายแห่งกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ มีผู้คนมากมาย ทะเลที่เคยใสสะอาดบางแห่งเต็มไปด้วยขยะและคราบน้ำมันต่างๆ เพราะทะเลบางแห่งเน้นในเรื่องสันทนาการทำให้มีอีกจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี เรียกว่าหลายคนอาศัยทำเลทำธุรกิจไปแล้ว โดยลืมนึกถึงความใสสะอาดและสัตว์ที่อยู่อาศัยในท้องทะเลค่ะ วันทะเลของประเทศไทย ทะเลไทยขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลที่สวยที่สุดในโลกก็ว่าได้ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจึงนิยมมาพักผ่อนต่างอากาศที่เมืองไทย ทั้งทะเลทางภาคตะวันออกและภาคใต้ของไทยค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีทะเลโลกแล้ว ในประเทศไทยยังมีวันทะเลไทยอีกด้วย ซึ่งวันทะเลไทยตรงกับวันที่ 25 กันยายน เป็นวันที่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล การรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้ผู้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้ตระหนักถึงความสำคัญ และความจำเป็นที่จะต้องช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบการอนุรักษ์ฟื้นฟู จนตลอดบริหารทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เพื่อความสมบูรณ์และสมดุลของท้องทะเลค่ะ ได้จัดกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่องทุกปี โดยให้ภาคเอกชนและประชาชนเข้ามีส่วนร่วมด้วยกันค่ะ เช่น ทำความสะอาดใต้ท้องทะเล ทำความสะอาดชายฝั่ง ด้วยความร่วมมือของกองเรือยุทธการ นักดำน้ำอาสาสมัครทั้งไทยและต่างประเทศ รวมทั้งภาคเอกชนด้วยค่ะ กิจกรรมวันทะเลโลก การกำหนดกิจกรรมวันทะเลโลกขึ้น ในเรื่องของความร่วมมือกันสร้างพลังรักทะเล ซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆขึ้นมา เพื่อปลุกจิตสำนึกตั้งแต่เยาวชน ให้มีความรักทะเล และรู้จักรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายธรรมชาติอันสวยงาม ซึ่งมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมาย วันนี้สมพรก็จะเอาตัวอย่างหัวข้อย่อๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ อย่างเช่น ปล่อยสัตว์น้ำที่ใกล้สูญพันธุ์ และกิจกรรมทางน้ำค่ะ จัดนิทรรศการท้องทะเล รักทะเลรักโลก เป็นต้นค่ะ แนวทางการส่งเสริมกิจกรรม ชาวบ้านในท้องถิ่นก็จะต้องรวมตัวกันเพื่อช่วยกันดูแลรักษาทะเลในเขตของตนเอง ไว้ให้ใช้ประโยชน์ ซึ่งจะต้องมีแนวทางการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในทะเล ซึ่งการอนุรักษ์เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจ ต้องเป็นเรื่องของการรู้จักใช้อย่างถูกต้อง ไม่ทำให้เกิดการทำลาย และไม่ใช่หวงจนไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย แนวทางสำคัญที่จะทำให้การอนุรักษ์ประสบความสำเร็จได้นั้น จะต้องขึ้นอยู่กับองค์ประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ สมพรก็เอามาฝากแบบย่อๆนะคะ เช่น เผยแพร่ข่าวสารความรู้ สนับสนุนและส่งเสริมการอนุรักษ์ ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล คุมขนาดของเครื่องมือ ป้องกันเรือประมงด้วยการวางทุ่น สิ่งที่ควรทำหากไปเที่ยวทะเล ห้ามจับสัตว์ทะเล และที่สำคัญคือเราจะไม่ทิ้งขยะนะคะ ไม่ปล่อยน้ำเสียลงทะเลค่ะ ตรวจสอบรอยรั่วของถังน้ำมันด้วยค่ะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลย ค่ะ วันทะเลโลกประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2564 สมพรก็จะมีคำขวัญมาฝากด้วยนะคะ ซึ่งคำขวัญที่ว่า รู้รักษามหาสมุทรเพื่อวิถีมนุษย์ที่ยั่งยืน ค่ะ สิ่งที่ควรทำหากไปเที่ยวทะเล เพราะทะเลเป็นสิ่งสวยงาม สัตว์ทะเลและทรัพยากรใต้ท้องทะเล จึงเป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์ไว้ เพื่อทำให้สิ่งแวดล้อมทางทะเลมีความสวยงาม และอยู่คู่คนไทยตลอดไปค่ะ การไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมทางทะเล และไม่ทำลายสัตว์ทะเล จะทำให้ทะเลมีความสวยงามมากขึ้น หากทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ และรักษาดูแลทะเลของเราค่ะ ง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวทะเล มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ง่ายๆเลยค่ะ ห้ามจับสัตว์ทะเล และห้ามทิ้งขยะนะคะ แค่นี้ง่ายๆ เพื่อนๆก็มีส่วนร่วมในการรักทะเลโลก รักษาและอนุรักษ์ไว้แล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชม